สวัสดีค่ะ ข้อ 3 นะคะ lab 1ค่ะ เราจะมาหาการ error กันนะคะ สมมติว่าเราเขียนโค้ดออกมาแล้วมันขึ้น error อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มดูเลยนะคะ เอาตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันเนาะ สมมติว่าได้โค้ดเขียนโค้ดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว run ดูนะคะ แล้วขึ้น error นะคะ แล้วก็มาดูค่ะ แล้วก็มาไล่ดูว่า error มันเกิดขึ้นที่ตรงไหนนะคะ อันนี้นะคะ ลายที่ 5 ค่ะ
I made you breakfast, by the way.
คอลัมน์ที่ 8 ค่ะ แล้วก็มาไล่ดูค่ะ
Bit of a rush, but
ลายที่ 5 ตรงนี้นะคะ
It's fine. Give me a kiss.
นี่ คอลัมน์นี้นะคะ แล้วก็ดูว่ามัน error เพราะอะไรนะคะ มันบอกว่า identifier นี่นะคะ v underscore l name must be declared อันนี้นะคะ แล้วก็มาดูว่าทำไมมันถึง error เพราะว่ามันไม่สามารถประกาศตัวแปรตัวนี้ได้ เพราะเนื่องจากมันเป็นตัวแปรที่ไม่รู้จักนะคะ ก็มาดูว่าเราประกาศตัวแปรอะไรไป มันก็ต้องประกาศตัวแปรอันนั้นนะคะ ดูตรงนี้พอเปลี่ยนเป็นเหมือนกันกับข้างบนปุ๊บ แล้วลองรันดูค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จค่ะ นี่คือวิธีการดูerror แล้วก็แก้ไขนะคะ ขอบคุณค่ะ